พลิกวิกฤตร้านกาแฟริมทางจากหนี้รายวันสู่ยอดขายทะลุเป้าด้วยฮวงจุ้ยสั่งได้ มินตราถอนหายใจยาว เธอมองไปรอบๆร้านกาแฟเล็กๆริมทางของเธอที่ชื่อว่าหอมกรุ่นริมทาง เก้าอี้ว่างเปล่า มีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่ดังแข่งกับเสียงหัวใจที่หนักอึ้งของเธอ บนเคาน์เตอร์มีเพียงบิลค่าใช้จ่ายกองโตที่รอวันชำระ ความฝันของเธอกำลังจะกลายเป็นฝุ่นในไม่ช้า กาแฟเหมือนเดิมนะหนู เสียงทุ้มๆของลุงชัยลูกค้าประจำเพียงคนเดียวที่ยังแวะเวียนมาทำให้มินตราหลุดจากภวังค์เธอยิ้มบางๆ แล้วเริ่มชงกาแฟลุงชัยมองไปรอบๆร้าน แล้วพูดขึ้นเรียบๆว่า ร้านเราน่ะ ดีทุกอย่างนะ เสียอย่างเดียว พลังงานมันไม่ไหลเวียน มินตราขมวดคิ้วลุงชัยจึงอธิบายต่อ ดูนั่นสิ ถังขยะใบใหญ่นั่นน่ะ มันตั้งขวางประตูทางเข้าพอดี เหมือนปากมังกรที่ถูกอุดไว้ แล้วโชคลาภจะเข้ามาได้ยังไงล่ะ เขาชี้ไปที่ถังขยะพลาสติกสีดำทะมึนที่ตั้งเด่นอยู่หน้าร้าน ถึงแม้จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ในใจของมินตราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คืนนั้นเธอจึงตัดสินใจลงมือทำ เธอออกแรงทั้งหมดที่มีลากถังขยะที่ทั้งหนักและเหม็นอับไปไว้ที่หลังร้าน เหงื่อไหลท่วมตัว แต่ใจกลับรู้สึกโปร่งโล่งอย่างน่าประหลาด วันรุ่งขึ้น มีลูกค้าหน้าใหม่แวะเข้ามาในร้านมากกว่าปกติ หน้าร้านดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยนะ ลูกค้าคนหนึ่งทักมินตราดีใจจนทำอะไรไม่ถูก เมื่อลุงชัยแวะมา เขาก็แค่ยิ้มอย่างรู้ทัน เห็นไหมล่ะ แค่เปิดทางให้พลังงานดีๆไหลเข้ามา บทเรียนที่สองของลุงชัยคือ น้ำคือทรัพย์ เขาชี้ไปที่ก๊อกน้ำในอ่างล้างจานที่ปิดไม่สนิทและมีน้ำหยดติ๋งๆ น้ำรั่วก็เหมือนเงินทองรั่วไหลนะ ต้องรีบซ่อมทรัพย์สินจะได้ไม่รั่วไหลออกไป มินตราไม่รอช้า เธอโทรเรียกช่างมาซ่อมก๊อกน้ำทันที แค่ซ่อมก๊อกน้ำให้หายรั่ว บรรยากาศในร้านก็ดูดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ไม่น่าเชื่อว่ายอดขายในวันนั้นจะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ลูกค้าเริ่มแน่นร้านบรรยากาศคึกคักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงเครื่องชงกาแฟดังขึ้นไม่ขาดสาย มินตรายุ่งจนไม่มีเวลาพัก แต่ใบหน้าของเธอกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม หากต้องการให้ร้านเรามีชื่อเสียงมากขึ้น ร้านนี้สีเขียวคือสีชื่อเสียงลาภก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนสีโลโก้ร้านเป็นสีเขียวเข้มดูนะครับ จากร้านหอมกรุ่นริมทาง ตอนนี้กลายเป็นร้านหอมกรุ่นรับทรัพย์ที่มีคนต่อคิวยาวเหยียดทุกวันมินตราไม่เพียงแต่ปลดหนี้ได้ทั้งหมด แต่ยังมีเงินเก็บและวางแผนขยายสาขาได้อีกด้วย เธอมองไปที่ลุงชัยด้วยความขอบคุณจากใจจริง การปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยเล็กๆน้อยๆได้เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล